จ้ะ เตรียมกับข้าวกับปลามากินนำกันจ้ะน้ำพริกกะปิ กุ้งหวาน สตอ อันนี้กิน ใบบัวบกนี่กินกับ กะปินี่สุดยอดเลยจ้ะแบบนี้เลยสุดยอด สุดยอดสุดยอด กุ้งก็สิแซ่บๆจ้ะกุ้งแซ่บๆข้าวเหนียวข้าวสวยก็ฮ้อนๆผักก็งามๆจ้ะ มาอยู่มากินนำกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูนี่ ทำโต๊ะใหม่มื้อนี้ เดี๋ยวสิไปซื้อสีมาทา ซื้อสแลกมาทา เอามาจากข้างเทิง โอ้ย ผักกำลังสิ นี่ กับข้าวกับปลา มันอยู่มากินนำกันเด้อจ้ะ